ตอนนี้มันจัดการของมันเองหมดแล้ว
เออ
น่าจะไม่มีผู้รับสาย อืม
โอนงานโอนงาน
ถึงคือ
ฮัลโหลครับ อะไรนะฮะ
ผมสตาร์ท
อ่าเป็นรถอะไรเอ่ย อ๋อถ้ามอไซค์ยังไม่ได้รับอะครับ อ๋อรถเก๋งก็ยังไม่ได้รับอะครับผม อ่า อ่าเป็นมอไซค์กับรถเก๋งครับผมก็ พักก่อน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไปสมัครเต็มโต๊ะแล้ว
ครับผมอันนี้ใช่คุณวลัยพรใช่ไหมครับ ครับอันนี้ผมโทรมาจากฝ่ายเด็กเพจนะครับ ครับผมอันนี้มีงาน TikTok ตัวหนึ่งอันนี้พี่ยกเลิกใช่ไหมครับราคาสามร้อยสามสิบเก้าบาท
ครับผม
โอเคตัวนี้พี่พี่ confirm ผมนะว่ายกเลิกนะ
ฮะ
ยกเลิกนะพี่ผมจะได้ทำเรื่องตีกลับให้ตัวเนี้ย
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวตัวนี้ผมตีกลับให้นะครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ